สวัสดีค่ะมากินข้าวนะคะแกงป่านะคะ แกงป่าหมูนะคะหมูสามชั้นเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ น้ำพริกนะคะปลาร้าผักกระเฉดนะคะเรากินแค่นี้เนาะ เพราะว่ากินเยอะมากไม่ได้อันนี้ก็ใส่นะคะ แกงป่าเราก็ใส่ฟักทองนะคะส่วนมากจะเป็นพวกผักเยอะนะคะ ผักเยอะนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็กินผักชอบผักกระเฉดนี่เราลวกแล้วนะคะ นี่ค่ะมากินได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะเน้นผักหน่อยนะคะ กินข้าว กินข้าวแบบง่ายๆนะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ เป็นเมนูนะคะ วันนี้เรากินง่ายแกงป่าหมูนะคะสามชั้นแล้วก็น้ำพริก ปลาร้าผักกระเฉดนะคะ ขาดไม่ได้คือน้ำพริกนะคะ ผักกระเฉดเราไปลวก เอาไว้ค่ะ อร่อยไม่ต้องบอก นี่ค่ะกินเผ็ดเผ็ดอร่อยอร่อย ชอบกินผัก วันนี้มีผักกระเฉด ซื้อมาให้น้องปลาเราเด็ดยอดเอาไว้นะคะแล้วเราก็เอาที่แบบว่าแข็งๆ ให้น้องแล้วก็เอายอดมาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่นะคะ อร่อยเลยจ้า นี่กินง่ายๆ กินผักดี ผักเฉดถ้ากินกับส้มตำยิ่งอร่อยนะ อร่อยค่ะ อร่อย ใส่ผักเยอะๆนะคะแกงป่าเนี่ย ไม่มีกะทิ เป็นน้ำเปล่า แล้วก็ใส่ เครื่องแกงลงไปนะคะ มันก็อร่อยได้แล้วค่ะ นี่ค่ะอร่อย ข้าวหอมมะลิค่ะโหกินแบบข้าวหอมมะลินี่อร่อยหนักเลย กินแบบว่าบ้านๆของเรานะคะ ถ้าบ้านๆจริงต้องกินมือนะคะแต่นี้ก็ขอกินช้อนนะ ค่ะ อร่อยอร่อย ปิดแม็กกันเฉยเลย มากินกันค่ะนี่ใส่หมูนะหมูกับหมู เราใส่เนื้อหมูนะคะเนี่ย แกงป่านะคะ ค่ะ ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้เดี๋ยวจะได้ทานต่อนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างครัวเรือนของท่านจงมีความสุขบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า